สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาคุยกันต่อเรื่องงานเสมือนนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะพูดกันถึงหัวข้อของ potential energy นะครับหรือว่าพลังงานศักย์นะครับ ซึ่งพลังงานศักย์เนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองประเภทใช่ไหมครับก็คือพลังงานศักย์ยืดหยุ่นนะครับกับพลังงานศักย์จากแรงโน้มถ่วง นะครับโอเคเรามาพูดถึง พลังงานศักย์แบบแรกก่อนก็คือพลังงานศักย์ของการยืดหยุ่นนะครับ พลังงานศักย์ของการยืดหยุ่นเนี่ยถ้าจะให้เราวาดรูปให้เห็นชัดก็คือเราจะมักยกตัวอย่างด้วยตัวสปริง นะครับมักยกตัวอย่างด้วยตัวสปริงนะครับโอเคพลังงาน ยืดหยุ่นเนี่ยพลังงานศักย์ยืดหยุ่นเนี่ยก็คือพลังงานที่สะสมในวัตถุนะครับที่เกิดจากความยืดหยุ่นของวัตถุ นะครับเราพิจารณาตัวสปริงนี่นะครับสปริงเนี่ยถ้าไม่ยืดไม่หดนะครับก็จะมีความยาว ตามรูปแรกนะครับเมื่อออกแรงกด เอฟ หนึ่ง เข้าไปเนี่ยก็คือจะมีระยะยุบนะครับสปริงจะหดตัวตามแนวแกน x นะครับ ซึ่ง การหดตัวในแนวแกน x เนี่ยก็จะทำให้เกิดการสะสมพลังงานนะครับก็คือ มันจะมันจะตามนี้นะครับก็คือ เอฟ หนึ่ง เนี่ยก็คือจะได้ เอ็กซ์ หนึ่ง ก็คือเส้นนี้นะครับ F นะครับก็ F ตัวนี้นะครับฟึบไปเรื่อยๆจนถึง เอฟ สอง นะครับก็จะยุบไป เอ็กซ์ สอง นะครับเมื่อเราพิจารณาการยุบจาก เอ็กซ์ หนึ่ง มา เอ็กซ์ สอง นะครับเราเห็นได้ว่า กราฟความสัมพันธ์ของ F กับ X ตัวนี้นะครับจะเป็นความสัมพันธ์เชิงเส้นตรง นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีความชันเท่ากับค่า k นะครับความชันเท่ากับ k นะครับแล้วก็พื้นที่ใต้กราฟตัวนี้นะครับพื้นที่ใต้กราฟตัวนี้ พื้นที่สีเหลืองตัวนี้นะครับก็คือพลังงานศักย์นะครับซึ่งถ้าเราพิจารณา การกระจัดเล็กๆนะครับ del x นะครับเราจะได้ว่า del วี อี ตัวนี้เท่ากับ kx del x นะครับโอเค จากตัวนี้ del วี อี นะครับเท่ากับเอ่อ ดี วี อี นะครับ ดี วี อี ก็คือพลังงานศักย์ยืดหยุ่นนะครับ วี อี elastic นะครับ E นี่คือ elastic เอ่อเท่ากับ F dx นะครับจากนั้นเราอยากได้ วี อี เนี่ยเราก็ integrate นะครับตั้งแต่ศูนย์ถึง x ใดๆนะครับเราก็จะได้ว่า พอ integrate เราก็ได้ว่า วี อี เนี่ยเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง kx กำลังสองนะครับซึ่งเท่ากับพื้นที่ใต้กราฟของ f และ x นะครับ นะ โอเคอันนี้ก็ที่พูดไปแล้วนะครับถ้ามีการกดสปริงจากระยะ เอ็กซ์ หนึ่ง ไป เอ็กซ์ สอง นะครับ พื้นที่ใต้กราฟก็คือ integrate นะครับ kx dx ตั้งแต่ เอ็กซ์ หนึ่ง ถึง เอ็กซ์ สอง นะครับ ต่อมานะครับสำหรับพลังงานศักย์เสมือนนะครับสำหรับพลังงานศักย์เสมือนก็คือเราสมมุติให้สปริงเนี่ยมีการขจัดเสมือน del x นะครับซึ่งตัวนี้ del วี อี เนี่ยจะเท่ากับ f del x ซึ่งเท่ากับ kx del x นะครับ ค่าของสปริงค่าของงานเสมือนพลังงานศักย์เสมือนเนี่ยจะเป็นบวกเมื่อสปริงถูกทำให้หดตัว นะครับ หรือยืดออกมาให้มากขึ้นนะครับและค่าจะเป็นลบเมื่อสปริงถูกปล่อยให้หดตัวหรือยืดออกมาให้น้อยลง นะครับโอเค สำหรับ งานที่กระทำด้วยแรง F นะครับงานนะคือก็คืองานก็คือ U ใช่ไหมครับอ่า และค่าของไอตัว วี อี นะครับพลังงานศักย์ยืดหยุ่นเนี่ยจะมีค่าตรงกันข้ามเสมอนะครับก็คือไอตัว U เนี่ยงานเนี่ยจะทำให้เกิดพลังงานนะครับงานที่เราใส่เข้าไปจะทำให้เกิดพลังงานในระบบนะครับโอเคเดี๋ยวอธิบายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะ เรามาดูพลังงานศักย์รูปแบบที่สองก่อนนะครับพลังงานศักย์รูปแบบที่สองคือพลังงานศักย์โน้มถ่วง นะครับสมมุติว่าเรามีมวลอ่า M นะครับมีวัตถุมวล M นะครับ โอเคพลังงานศักย์ที่สะสมในมวลวัตถุจะเท่ากับบวก เอ็ม จี เอช นะครับ วี จี เนี่ยเท่ากับบวก เอ็ม จี เอช ถ้าวัตถุมีตำแหน่งสูงกว่าจุดอ้างอิงนะครับนั่นหมายความว่าเราก็ต้องมีจุดอ้างอิงจุดหนึ่งก่อนว่า วี จี ตัวเนี้ยเท่ากับศูนย์นะครับถ้าอยู่สูงกว่าจุดอ้างอิงนี้ นะครับ วี จี จะเป็นบวกนะครับถ้าอยู่ต่ำกว่าจุดอ้างอิงนี้ วี จี จะเป็นลบ นะครับ วี จี จะเป็นลบ นะครับ ต่อมาเรามา ดูสมการพลังงานนะครับสมการพลังงานหรือ energy equation นะครับเราจะบอกว่างานเนี่ย งานที่กระทำกับระบบนะครับคือ del U เนี่ยนะครับจะเปลี่ยนแปลงเป็นพลังงาน ศักย์ที่เกิดขึ้นในระบบนะครับซึ่งพลังงานศักย์ที่เกิดขึ้นในระบบเนี่ยก็คือ elastic ก็คือศักย์ยืดหยุ่นนะครับกับศักย์จากแรงโน้มถ่วงนะครับนั่นหมายความว่างานนะครับงานที่เราใส่ให้กับระบบนะครับจะเท่ากับ เอ่อจะ งานที่เราใส่ให้กับระบบนะครับลบด้วยพลังงานที่เกิดขึ้นในระบบจะเท่ากับศูนย์นะครับจะเท่ากับศูนย์นะครับหรือเราพูดอีกแนวหนึ่งก็คือ งานที่เราใส่เข้าไปในระบบนะครับจะทำให้เท่ากับพลังงานที่เกิดขึ้นในระบบ นะครับ พลังงานศักย์นะครับที่เกิดขึ้นในระบบนะครับ โอเค เรามาดูความแตกต่างนะครับระหว่างสมการ ที่เกิดงานงานนะครับ del U เท่ากับศูนย์กับ del U prime นะครับเท่ากับ del V นะครับพิจารณารูปเดียวกันเลยนะครับรูป A ตัวนี้นะครับมีมวลอยู่หนึ่งก้อนนะครับมีแรงกระทำสองแรงก็คือ เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง นะครับตัวนี้จะมีสปริงอยู่ด้วยนะครับถ้าเราพิจารณาแค่มวลอย่างเดียวนะครับมันก็จะมี เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอ็ม จี แล้วก็ เค เอ็กซ์ ใช่ไหมครับถ้าเราพิจารณาตรงนี้ พิจารณาแค่มวลอย่างเดียวนะครับ สมการที่ใช้ก็คืองานที่เกิดขึ้นกับมวลตัวนี้นะครับ งานเสมือนเนี่ยจะเท่ากับศูนย์แต่ถ้าเราพิจารณาตัวสปริงด้วยนะครับ ตัวมวลและตัวสปริงและแรงภายนอก เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง นะครับ ตัวนี้เราจะได้ว่า งาน del U prime เนี่ยนะครับ งาน del U prime เนี่ยเท่ากับ พลังงานศักย์ที่เกิดจากสปริงและพลังงานศักย์ที่เกิดจากแรงโน้มถ่วง นะครับ โอเค นี่คือข้อแตกต่างกันระหว่าง สอง อันนี้นะครับ จากนั้นนะครับบทสรุปสุดท้ายนะครับ เราสามารถสรุปได้ว่า virtual work นะครับที่กระทำ นะครับด้วยแรงภายนอกที่กระทำกับวัตถุเนี่ยนะครับ ที่ไม่ใช่ ที่ไม่ใช่ตัวพลังงานศักย์นะครับ พลังงานศักย์เนี่ยมีอยู่สองอย่างก็คือเกิดจาก gravity กับเกิดจาก spring ใช่ไหมครับเกิดจากความยืดหยุ่นของวัตถุนะครับ ถ้าไม่ใช่ สอง อันนี้นะครับ virtual work ที่เกิดจากแรงภายนอกที่กระทำกับวัตถุทั้งหมดเนี่ยนะครับ ที่จุด equilibrium นะครับ ที่จุด equilibrium นะครับ จะเท่ากับนะครับ จะเท่ากับ change นะครับ การเปลี่ยนแปลงของ total ของ elastic กับ gravity potential energy นะครับ ทั้งหมดนะครับของระบบ หรือเราพูดง่ายๆเป็นสมการก็คือ งาน del U prime ตัวนี้จะเท่ากับ del V ก็คือพลังงานศักย์ เสมือนทั้งหมดนะครับ โอเค สำหรับการบรรยายในครั้งนี้นะครับ ก็จะจบลงที่ที่ตรงนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ